สวัสดีค่ะสุนอนจากอเมริกาสุนอนให้มาเข้าขาวเลยค่ะหิมะลงนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวตีกับสิภาพพี่น้องมาเก็บเห็ดคือเก่าค่ะ จะไปตากนะคะเนาะเพราะตอนนี้ออเดอร์กันหมดเรียบร้อยแต่เขาจะเอาไปตากกันนะจ๊ะเนาะอ่ะพี่นายบอกว่าเราเห็นเห็ดมันปูไว้แล้วพาตีมาจ้ะใส่ละโอ้เพิ่นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนี่ค่ะงามงามเห็ดมันปูอุ๊ยอย่างงามเลยปูนะข้างหน้าก็แม่นจ้ะปูนะไปข้างในก็แม่นปาดคือไม่ไผเก็บเนาะเก็บกันค่ะพี่น้องเออได้อยู่ค่ะ ยังไม่เป็นน้ำแข็งตีกับบ่ได้เอาติดหน้าอกมาค่ะเดี๋ยวค่อยตัดขาเนาะเพราะเฮาบ่บ่เร่งรีบปานใดค่ะเพราะเฮาบ่ได้มีออเดอร์เอาหา เก็บไว้ถ้าตากถ้าตากไว้ถ้ากินเจ้าของนำนะคะอืมนี่เห็นบ่สวยอยู่จ้ะหิมะตกใส่หน่อยนึงดอกน้อยๆกำลังมีจ้ะโอ้โหโอเค นี่สวยๆเลย ดอกงามๆเฮ้ยตอนมีออเดอร์ก็บ่เห็นเพิ่นจ้ะก็คือจังมาซอยนี้อยู่เนาะแต่บ่ได้เข้ามาตรงนี้ Yeah, very nice. Very nice. Yeah, I see. โอ้เห็ดสีม่วงก็มีเห็ด Yeah, เห็ดสีม่วงก็มีเดี๋ยวเก็บ Yeah, I see, I see. อืม Yeah, many. อืมอันนี้ก็ชิวๆนะคะ ไปเรื่อยๆเนาะบ่ฟ้าวค่ะมันนี้มาออกกำลังกายซุ่มตีกับขนฟืน ตัดฟืนนะคะ ไว้เนาะหน้าหนาวสิบ่ต้องซื้อเพิ่นว่าส้มตีได้ฟืนเพิ่นให้มาฟรีเนาะค่ะยาเพิ่นให้ <laughs> ลืมเพิ่นให้เฮามาฟรีนะคะเฮาก็ไปแทไปตัดเอา เสียเวลาแหน่กะบ่เป็นหยังเนาะสวยค่ะ ดอกสวยๆเลย แข็งโป๊กอยู่จ้ะ อือหือ สุดยอด อุ๊ย พูดนะคะ เห็ดมอนก็กินได้ค่ะนี่ มาจาก เดี๋ยวจะไปนำ รสชาติบ่ค่ะไม่ว่าไม่รสชาติค่ะเห็ดม่วงนะคะเนาะ ส่วนมากก็จะไปเห็ดท็อปปิ้ง ไปแต่งหน้าแต่งจานจั่งซี้ค่ะ เห็ดม่วงเนาะ แต่เรื่องรสชาติบ่ค่อยมีค่ะ บางคนก็ถามว่าเห็ดมันปูรสชาติเป็นจั่งใด ที่อธิบายบ่ถูกเนาะ ผู้ใดเคยกินเห็ดมันปูบ้านเราก็สิรู้เนาะจ้ะ เนาะ จะมีกลิ่นเฉพาะตัวจ้ะ อืม ดอกสวยๆจ้ะ ตีก็ตัดขาเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะใส่กระเป๋าไว้เรียบร้อยแล้ว ดอกงามงาม อือหือ แข็งโป๊กอยู่จ้ะ ค่ะเฮ็ดก็ตัดให้เบิ่งแหน่บ่ตัดให้เบิ่งแหน่เด้อจ้ะ <laughs> ข้างหน้าเฮาก่อนจ้ะ โอ้ยเห็ดมันปูก็มีเอ้ยเห็ดอันนี้ก็มีสลักกันเท่านั้นล่ะค่ะแต่ว่าที่เอาเก็บเห็ด นี่ก่อนเนาะ เห็ดมันปูก่อนจ้ะ แล้วก็ค่อยเก็บเห็ดดำ อือหือ สวย สวยเฉ่ำ เห็ดท้ายฤดูมันก็สิบ่หลายปานใดเด้อจ้ะ แต่มันก็สิพอมีให้เราได้เก็บอยู่เนาะ แต่มันก็สิบ่ออกหลายค่ะ ท้ายช่วงฤดู พู้นน่ะ ถุงมือก็ใส่ข้างเดียวดอกจ้ะ <laughs> ตีก็จะว่าจะกลับไทยปีนี้ค่ะเนาะ แต่ว่าพี่น้องก็อยากกินเห็ดอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิได้เก็บตากส่ำใดเนาะบ่รู้ว่าสิเก็บได้ตากส่ำใดเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าหิมะลงตีก็อาจจะบ่เก็บตากแล้วเพราะตีก็เพิ่งจะหยุดออเดอร์เนาะจ้ะเนาะออเดอร์เพิ่งจะเลิกเก็บไปค่ะก็เลยบ่รู้ว่าสิตากส่ำใดแต่มันจั่งใดก็บ่ได้ทั่วถึงกันก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะน้องหลายคนก็อยากซื้อนำอยู่เนาะค่ะเนาะอยากซื้อให้นำตีค่ะบางคนก็จองแต่ปีที่แล้วพู้นน่ะจะเห็นอยู่ข้างหน้าอีกจ้ะอืมเป็นนะเห็นนางไก่ก็มีเนี่ยสวยงามอยู่จ้ะแต่ขอถ่ายรูปจักรูปหนึ่งก่อนโอเคจัดไปจัดไปอย่าให้เสีย หนังไก่ หนังไก่ส้มจ้ะ ได้บ่ หนังไก่ส้ม นั่นมีหนังไก่ส้มสวยๆจ้ะ อื้อหือผู้ใดมาเฮ็ดแตกนี่ ที่ขออนุญาต ใช้มีดแกะมีดแงะก่อนจ้ะ ได้ขามันไปนะ เอาไปดองกับแซ่บจ้ะเห็ดหนังไก่ส้มนี่ ดองสามรส สิพาเลือกเอาค่ะ ถ้ามี หนอนติก็บ่เอา นึกว่าเจ้าของถ่ายแล้วลืมกดถ่ายจ้ะ พี่ก็เฮ็ดงานไปพู้นล่ะค่ะ จนถึง กลับบ้านเลยจ้ะ เดือนธันวาเนาะ ก็เฮ็ดแทนพี่เพิ่นจ้ะ เฮ็ดแทนพี่เพิ่น พี่เพิ่นกลับบ้าน ติ๊กก็เลยแทนโรงเรียน เอ๊ะ แม่นแล้วโรงเรียนกับโรงเรียนอนุบาลเนาะ หลังจากนั้นก็สิไป ศูนย์ผู้เฒ่าจ้ะ อันนี้บ่ได้ อันนี้เป็นหนอน ก็ไปศูนย์ผู้เฒ่าต่อ หลังจากนั้นก็กลับบ้านจ้ะ ไปเราขอขุดขายเบิ่งส่ำนี้ละจ้ะ ส่วนที่เหลือเก็บใส่ตะกร้าตะแกรง อันนี้มันได้อยู่ค่ะ หนังไก่ที่บ่ชอบตรงนี้แหละ แล้วไปโดนตัวอื่นมันก็เบิ่งแบบบ่งามไปนำเนาะ อืมจ้ะ ไป เห็ดมันปู อือหือ มันปู เห็ดดำก็หลายอยู่ค่ะ เก็บให้มันปูกัน ตัดขาเรียบร้อย ไปดูอย่างนี้ เห็ดอีหยังนี่ หนังไก่แต่ว่าเฒ่าแล้วจ้ะ โอ้เห็นมันปูเห็นอีกแล้ว อือหือ เห็นเห็ดมันปูแล้วจ้ะ ปาดพูนะปาด ปาดนี่ไม่แพ้มาเก็บ โอ้ยดอกงามอยู่ ได้อยู่จ้ะ คือว่าไม่ไผมาเก็บเจ้า ขนาดตีมาท่านนี่ตียังไม่ได้เก็บเลยจ้ะ <laughs> นับภาษายังกับคนอื่นเนาะ ตัวเองผ่านมายังไม่มาเก็บเลยพี่น้องวะ ว่านะจ๊ะ ยามมากก็มาคำคำหาเห็ดก็ได้ เดี๋ยวตีตัดขาก่อนนี่มันเปื่อยตีบ่เอาจ้ะ เอาตัวที่มันเอาไปได้เนาะ เอาตัวแข็งๆมันค่ะ เปื่อยแล้วก็ไม่อยากจะให้ เด้อจ้ะต่อให้ตากแล้วก็ ต้องเอาสวยๆไปตากเนาะ แต่ดอกใหญ่ตีกะสิตากก็สิเป็นแบบว่าผ่าเคิงจ้ะพี่น้อง ดอกที่มันใหญ่ๆผ่าเคิงเพื่อในการสะดวกในการมันแห้งง่ายเนาะ อืมข้างหน้าก็มีจ้ะ เก็บกล้องไว้ก่อน ชุบ ดอกแข็งสวยแล้วก็เก็บไป ส่วนคอมเมนต์อาจจะตอบสายเด้อจ้ะ เนาะ เลิกงานมาก็มานั่งทำความสะอาดบ้าน แล้วก็มานั่ง ตัดต่อคลิป ก่อนจะเข้านอนก็ตอบคอมเมนต์พี่น้อง อาจจะช้าแหน่จั่งใดก็ ขอโทษขออภัยแต่พยายามตอบจ้ะ บางเทื่อพี่น้องว่าถามไปเป็นเดือนแล้วค่อยตอบก็มีว่าซั่นว่า แม่นอีหลีจ้ะขอโทษขออภัยเด้อ คือความพี่น้องว่าอีหลีเนาะ โอ้ โอเคตัดขา บางส่วนเก็บไปกินนำนั่นนี่จ้ะ เพราะว่าตีเพิ่นได้เก็บเห็ดไว้ถ้ากินเลยเนาะ เน่าเน่าเปล่าจ้ะ แต่ดอกที่ไปได้ ไก่ตีหลุดออกมาตัวหนึ่งจ้ะ ตีไปเอาอาหารให้เพิ่นเนาะเพิ่นก็หลุด ออกกรงมาบัดทีนี้แมวตีก็เลยตะครุบ ก็เลยเตลิดไปไสบุ โอ้ยบ่เป็นอัน หลับอันนอนเลยค่ะเป็นห่วง หาบ่พ้อซ้ำ ไปแล้วตีขออนุญาตตัดขาก่อนจ้ะพี่น้อง นี่ตีก็เลือกเอาค่ะดอกนี้เอาไปได้ก็เอาไป ได้บ่งามเราก็บ่เอาไปจ้ะ ไป เจอกันอยู่ข้างหน้าต่อ นี่ บักหลายหนึ่ง โอ้ ดอกใหญ่พร้อมจ้ะ แต่ว่าสิได้บ่เดี๋ยวจับเบิ่งก่อน บ่ได้ค่ะตัวนี้ตัวนี้น่าจะได้อยู่ กองไว้เหมือนเดิม แต่รอบนี้ก็สิบ่ได้ตัดขาให้เบิ่งเนาะจ้ะ เก็บกองไว้ก่อน อื้อหือ อื้อหือดอกบักใหญ่หนึ่ง ไม้แง่หัว โอ้ยอันนี้เสียแล้วบ่ได้จ้ะ จุ๊บ แต่เห็นเหลืองๆอีกจ้ะข้างเทิงนี่ โอ้ย ผู้ใดมาเก็บกองไว้ โอ้บ่แม่นกองไว้ตัวนี้พี่น้อง ป๊าดคืองามแท้ นึกว่าคนมาเก็บกองไว้ มองเด้อ ดอกบักใหญ่นึงจ้ะ แต่ว่าได้บ่เนี่ยอันนี้ได้อยู่จ้ะ อันนี้ได้ อันนี้ได้ อันนี้บ่ได้ อันนี้ก็บ่ได้เด้อได้อยู่จ้ะ ถ้ามันบ่เปื่อยก็ได้อยู่แต่ว่าเรากลับไปเลือกอีกรอบนึง อยู่บ้านเนาะเนี่ย นี่มาแต่ผู้ใดกองไว้จึงพึ่งอยู่จ้ะ ตัดขาเนาะ แล้วก็สิย่างลงไป หารถก่อนจ้ะ เนี่ยอันนี้ก็นี่เราก็ไปแต่ง สวยๆจ้ะ แต่งเอาก็งามเก่า อันนี้บ่ได้ เดี๋ยวจะฟังนี่ เห็ดหนังไก่ สมจ้ะงามคือเก่า นี่ เห็ดหนังไก่สมกำลังจะออกหิมะกันลง แล้ว บ่เป็นหยังค่ะว่าแต่บ่แข็ง หิมะลงใส่เพิ่นแต่บ่แข็งก็โอเคเนาะ ไปเดี๋ยวตีก็สิย่าง ลงไปข้างล่างก่อนจะเห็นข้างล่างอีกกลุ่มหนึ่ง สิได้เอาเห็ดไว้ใน ในรถก่อนจ้ะ เดี๋ยวเขาสิย่างย่างย่างไปเก็บใหม่เนาะ อุ้ย อ๋อ อันนี้ตีลืมตัดขา ตัดขาก่อน เก็บกองไว้ก็ลืม เอาจ้ะ เห็นอยู่ข้างล่างนี่ก็แม่นจ้ะ ได้หลายอยู่เด้เห็นบ่เนาะค่ะ ตะกร้าหนึ่งพุ่นเด้ นี่ โอ้ยอันนี้บ่ได้ ได้สองดอก เห็ดม่วง เก็บไปนำจ้ะเห็ดม่วง เห็ดม่วงขามันจะแข็งแข็งจ้ะ อืม เห็นอยู่ตรงนี้ กลุ่มหนึ่ง งามคือเก่า อื้อหือ นี่จ้าเห็ดเตได้มาค่ะ เก็บแป๊บเดียวเนาะค่ะ สิบกว่านาทีนี่แหละเนาะค่ะเนาะ ก็งามอยู่ค่ะเห็ดเดี๋ยวติ๊กก็สิเอาไปวันนี้ค่ะแล้วติ๊กสิไปเก็บเห็ดอื่นต่อเนาะค่ะเนาะ เก็บเห็ดพวกเห็ดดำต่อค่ะ คลิปนี้ติ๊วจะไปแค่นี้จ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย